สวัสดีครับ พบกับผมแจ็ค Money Better นะครับ วันนี้เราจะมาทำการวิแคะแนวโน้มหุ้นวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มต้นกันเลยนะ อืม เริ่มต้นกันที่ เซ็ตนะครับ เป็นไงบ้าง อ่า ขึ้นมาหลายวันเลยนะ ขึ้นมาหลายวันนะครับ แนวต้านอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยสิบ นะครับ ขยับขึ้นมาตรงนี้นะ ขยับขึ้นมาตรงแนว อี เอ็ม เอ เจ็ดสิบห้า นะครับ แนวรับ หนึ่งพัน ห้าร้อยเจ็ดสิบเก้า หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบ นั่นแหละนะ สำหรับตัว คนที่ถือมาตั้งแต่ข้างล่างนี่ก็ยินดีด้วยนะครับ ยินดีด้วยนะ อืม นะ แต่เฝ้าระวังนะครับ บริเวณ หนึ่งพันหกร้อยสิบ นะ สำหรับตัวเซ็ต อ่ะ คราวนี้เรามาดูหุ้นรายตัวกันดีกว่า อ่า หุ้นรายตัวกันนะครับ สำหรับตัว Delta เนาะ ก็คืออย่างที่บอกว่ามันเป็น sideway up อยู่ในกรอบ หกร้อยแปด ถึง เจ็ดร้อยแปด ใช่ไหม เราก็ให้รอนะครับ เนี่ยหลุดลงมาละ หลุดลงมา เราจะรอซื้อเขาตรงไหนนะครับ รอซื้อบริเวณตรงนี้เนี่ย แนวรับตรงนี้นะ ไม่ใช่รอซื้อสิ เขาเรียกว่า รอจับตามอง บริเวณ สี่ร้อยแปดสิบแปด นะ สี่ร้อยแปดสิบแปด เพราะว่ามันเป็นแนวรับเดิมนะครับ เป็นแนวรับเดิม แล้วก็ถ้า สี่ร้อยแปดสิบแปด แล้วมันมีสองเขียวขึ้นมา บริเวณตรงเนี้ย ก็ถือว่าเป็นจุดที่ โอเคนะ เป็นจุดเข้ารับที่โอเค เพราะว่ามัน ขึ้นไปแล้วลงมาแตะ อี เอ็ม เอ เจ็ดสิบห้า แล้วก็เด้งต่อนะครับ เพราะฉะนั้นรอจับตาดูบริเวณ สี่ร้อยแปดสิบแปด นะ สำหรับตัว Delta ใครมีกำไรก็ขายไปก่อนนะ แล้วมารอซื้อแถวๆนี้นะครับ ตัวถัดมา โอ อาร์ เออ เป็นไงบ้าง โอ อาร์ โอ้ หัวทิ่มเลยนะ หัวทิ่มเลยนะ โอ อาร์ เนี่ย เนี่ยนะครับ แนวรับสำคัญ นะ แนวรับสำคัญนะครับ ตัว โอ อาร์ เนี่ย คือแนวนี้เนี่ยมีคนติดเยอะนะ มีคนติดเยอะนะครับ เนี่ยเห็นไหม หนึ่ง สอง สาม โซนเนี้ยนะครับ แนวรับสำคัญนะ ถ้าหลุด ยี่สิบสี่ บาท แนวถัดไป ยี่สิบสอง นะ แนวถัดไป ยี่สิบสอง นะครับ แนวถัดไป ยี่สิบสอง นะ แล้วก็แนวต้านอยู่ที่ ยี่สิบหกบาทสามสิบ นะ ยี่สิบหกบาทสามสิบ คนที่มีของ หลุด ยี่สิบสี่ บาทดูไม่ค่อยดีนะ อ่ะ เดี๋ยว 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 ผมเลื่อนให้ได้ มันมี มันมีตรงนี้ มันมี อ่ะ เนี่ย หลุด ยี่สิบสามบาทแปดสิบสตางค์ดูไม่ค่อยดี นะสำหรับตัว โอ อาร์ นะครับสำหรับตัว โอ อาร์ นะตัวนี้จบเป็นที่เรียบร้อยแล้ว Spider Wave จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วลงมานี่ปึ้งเด้งขึ้นไปตรงนี้แล้วก็ลบออกได้ ไม่ลบเราเลื่อนมาตัวนี้ก็ได้ แบบเดิมแบบเดิมแบบเดิม แบบนี้นะ มันมีโอกาสลงมาทดสอบ ยี่สิบสามบาทนะ แปดสิบนะ ถ้า แบบนี้ ถ้าไม่หลุดลงมามันก็จะเด้งกลับไปแนว ยี่สิบหกบาทสามสิบ ยี่สิบเจ็ดบาท ห้าสิบนะแต่ถ้าหลุดเราก็รอดูบริเวณยี่สิบ ยี่สิบสองบาทนะยี่สิบสองบาทว่า รับอยู่ไหมถ้ารับอยู่มันก็มีโอกาสเด้งไปแบบนี้ นะครับ ประมาณนี้นะ ถัดมา ถัดมา ตัว PTTEP นะครับเป็น sideway up อยู่ในกรอบ หนึ่งร้อยห้าสิบสามบาทห้าสิบสตางค์ถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก ไม่ใช่สิตรงนี้ อันนี้เป็นแนวต้านใช่ไหมหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดบาทห้าสิบสตางค์ตัวนี้ทรงเหมือนกับ ทรงเหมือนกับเดลต้านะ เห็นปะ sideway ด้านบนนะ เนี่ย sideway ขึ้นชนปึ้งแล้วก็จะย่อลงมาแบบนี้นะเพราะฉะนั้น ไม่ต้องตามนะไม่ต้องตามนะเพราะแนวต้านมันอยู่ตรงนี้นะครับ ไม่ต้องตามนะรอ หนึ่งร้อยห้าสิบสามดีกว่านะครับมันจะ เป็นลักษณะแบบ ขึ้นไปชนปึ้ง อ่าแบบนี้แล้วลงมาที่นี่แล้วเราก็เด้งต่อแบบนี้ อันนี้คือหนึ่งนะ โอกาสที่หนึ่งที่มันจะเป็นไปได้โอกาสที่สองคือมันก็ เขาเรียกอะไร โอกาสที่สองคือมันก็เป็น แบบนี้ ชนแล้วก็ sideway ตึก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 แบบนี้ อันนี้คืออันที่สองโอกาสที่มันจะเป็น โอกาสที่สามคือ ขึ้นแล้วไปต่อเลย นะครับ ขึ้นแล้วไปต่อเลยนะ Play safe นะครับ เทรดตัวไหนได้เปรียบก็เทรดแบบที่หนึ่งไง รอดีกว่านะครับ ถัดมา KBank อ่าหลุดแล้วนะครับหลุดแล้ว หลุดแล้วนะแนวรับอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดบาทห้าสิบสตางค์แนวต้านหนึ่งร้อยสี่สิบแปดนะหนึ่งร้อยสี่สิบแปด คนที่มีของ ก็ ไม่ควรเทรดแล้วล่ะ ตอนนี้เพราะว่าอะไรมันอยู่ใต้ อี เอ็ม เอ เจ็ดสิบห้าเนาะ อยู่ใต้ อี เอ็ม เอ เจ็ดสิบห้านี่ไม่ไม่ค่อยน่าเทรดเท่าไหร่แต่ว่าถ้ามันอยู่ ตรง อี เอ็ม เอ เจ็ดสิบห้าพอดีเป๊ะๆเนี่ย เอออันนี้น่าสนใจ นะครับน่าสนใจ เห็นไหม ช่วงที่มันอยู่เหนือเนี่ย เทรดยังไงก็มีโอกาส มีโอกาสได้ตังค์เยอะนะครับ แต่ว่าช่วงที่มันอยู่ข้างล่างเนี่ย เห็นไหม มันขาลงอ่ะ ขาลงอ่ะ มันก็เสียเปรียบอ่ะนะครับ เสียเปรียบนะ อย่าเพิ่งเทรดดีกว่า ถ้าเป็น KBank นะ ตัวถัดมา CPALL เด้งขึ้นมาแล้ว อืม เด้งขึ้นมาแล้วนะครับ แนวนี้ ก็จะมาชนแนวต้านแล้วล่ะ หกสิบเอ็ด บาท ระวังนะ มันมีแนว อี เอ็ม เอ เจ็ดสิบห้า คือ หกสิบเอ็ด บาท นะครับ ถ้าผ่านขึ้นมาอีก หกสิบสองบาทยี่สิบห้า สตางค์นะ อืม ระมัดระวังนะครับ เพราะว่ามันจะเป็น แพทเทิร์นแบบนี้ เด้ง นี่เป็นลักษณะแบบนี้นะนะครับ มันทำโลไปเรื่อย นี้โลใช่ไหม อันนี้ นิวโลใช่ไหม อันนี้นิวโลไงนะครับ เห็นไหม ไฮ ไฮต่ำกว่าเดิมตลอดนะครับ ก็เฝ้าระวัง ถ้ามันจะล้างได้เนี่ย คือมันต้องขึ้นมาทดสอบตรงเนี้ยนะครับ มันก็จะกลายเป็นตัวเนี้ยหายไปเห็นไหมปึ๊บ มันต้องขึ้นขึ้นมาทดสอบตรงนี้ หรือล้างขึ้นไปตรงเนี้ย เนี่ยมันจะนับแบบนี้ไม่ได้ละ เห็นไหม แพทเทิร์นขาลงมันจะจบไปละนะครับ ถ้ามันจะขึ้นจริงๆ หกสิบสี่ บาท หกสิบห้า บาทต้องเห็นนะครับ แต่ว่าถ้ายังไม่ขึ้นมาผ่านแบบเนี้ย เราก็ยังมองว่าแค่เด้งอยู่นะ เราก็ยังมองว่าแค่เด้งอยู่นะครับสำหรับตัว CPALL คนที่มีของวาง stop loss ไว้ที่ ห้าสิบแปด นะ เออ นะครับ แนวต้าน หกสิบสอง บาท ห้าสิบ ยี่สิบห้า สตางค์นะ JKN โอ้โห ขึ้นมาแรงเลยนะ ขึ้นมาแรงเลยเพราะว่าอะไร รับข่าวเป็นอะไร Miss U วะ ถือลิขสิทธิ์ Miss Universe หรือเปล่า ใช่ไหมนะครับ อืม เราก็มาตีแนวรับแนวต้านใหม่ แค่นั้นเอง โลก่อนหน้า แล้วก็หาย ใครอยู่ สิบห้า บาทบ้างมีไหม ไม่ได้อยู่สิบห้า บาท อยู่ สิบหก บาท ยี่สิบหก อะไรอย่างเงี้ย อ่ะ เราตีแนวรับแนวต้านก่อนนะครับ เพื่อหาแนวที่มีนัยยะสำคัญ ดูจาก time frame ใหญ่มาเล็กนะ มีแก็ปปะเนี่ย เปิดหนีแก็บเลยเหรอ โหดแท้ จุดวัดใจพอดี อืม เนี่ย แนวนี้จุดวัดใจพอดีเนี่ย จุดแนวต้านพอดีเลย แนวต้านพอดีเลยเนี่ย ห้าบาทเจ็ดสิบเนี่ย นะครับ อืม ใครจะตามก็ ระวังหน่อยแล้วกันเนาะ อืม รายใหญ่เพิ่งเข้าแท่งแรกด้วย ก็มีโอกาสเด้งเด้งได้นะ เนาะ ทะลุ ห้าบาทเจ็ดสิบ ไปต่อที่ หกบาทสิบ แล้วก็ เจ็ดบาทยี่สิบ นะครับ สำหรับตัว JKN นะ JKN ถ้าทะลุตรงนี้ก็ล้างแล้วล่ะ ตอนนี้ล้างแล้วเนี่ย แพทเทิร์น มันโดนล้างมาแล้ว แพทเทิร์นขาลงโดนล้างมาแล้วนะ แบบเนี้ย เนี่ยมันล้างไปละ เห็นไหม ช่วงนี้มันจะกลายเป็น sideway ไปละ เราก็นับนี่ใหม่ เป็น low ใหม่ นะครับ ก็รอ ถ้า ถ้า ถ้าขี้เกียจ ถ้าขี้เกียจตามเราก็ เราก็เนี่ย รอให้มัน ย่อลงมา ปึ้ง สอง สองแนวนี้แหละ แนวสองแนวนี้แหละ แล้วมันเด้งขึ้นไปแบบนี้ ถ้าไม่อยากเสี่ยงตามนะ แบบนี้ รอเขาย่อ แล้วก็ให้เขาทะลุปุ๊บ ค่อยตาม ก็ได้นะครับ สำหรับตัว JKN เพราะว่า ตอนนี้คือทุนของเขาเนี่ย สามบาทสี่สิบสี่ไง แต่ตอนนี้ราคามัน ห้าบาทหกสิบ ต่อเขาเยอะไป ถ้าจะมาเข้าตอนนี้นะ ถ้าจะมาเข้าตอนนี้คือต่อเขาเยอะไป ต่อไปกี่เปอร์เซ็นต์นะ ขอเช็คก่อน อืม ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะ ใช่ป่ะ ต่อ ต่อเยอะไม่เอานะครับ รอดีกว่า รอย่อดีกว่านะ ถ้า JKN นะครับ รอย่อดีกว่า ตัวถัดมา เอ โอ ที อ่า เอ โอ ที เขาขึ้นไปเรื่อยของเขาอะนะ นะครับ ขึ้นไปเรื่อยของเขานะ เออ สองเขียวเรียบร้อยนะครับ แนวต้าน เจ็ดสิบห้าบาทยี่สิบห้าสตางค์ผ่านไปได้ก็เจ็ดสิบแปดแล้วก็แปดสิบเอ็ดบาทเจ็ดสิบห้าสตางค์นะ อี เอ เป็นไง มาตามนัดมา มาตามนัดนะ นี่มันบั้งไฟแล้วเนี่ย <laughs> ไม่เยอะเยอะเป็นบั้งไฟยัง เออ ไม่เห็นนานนะ หุ้นที่เป็นบั้งไฟแบบนี้เห็นปะ บั้งไฟพญานาคนะปื๊ดปื๊ด แต่ว่านี่คงไม่ละ อันนี้คือหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า จบห้าแล้วมั้ง เออ น่าจะจบห้าแล้วล่ะ เออ นี่ไง นี่ไง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นี่แหละ ห้าละ นะครับ ครบละ นั้นก็เต็มที่ ถ้าตามเทคนิคเข้านะ เดี๋ยวเอา เอาแบบ ฟิโบไหม เอาเอ๊ะ ตีเป็นป้าแจ็ค ตีเป็น แต่ไม่ตีเฉย นับไว้เป็นไหม นับไว้เป็นนะ แต่ว่ามันยากไง ยากในการสื่อสารของผู้คน ก็จะไปพูดทำไม เว็บห้าไปได้ถึงเท่าไหร่ ร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปด ก็เนี่ยครับ อืม ประมาณเนี้ย ร้อยยี่สิบสามจุดห้า ร้อยยี่สิบสามจุดห้า ใช่ <coughs> นะ เนี่ย เป้าหมายมัน มันมีอีกเป้าหนึ่งให้อีกเป้าหนึ่ง อืม นะครับ ประมาณนี้ อี เอ นะ ทำรถไฟฟ้าใช่ไหม รอดูว่าใครจะชนะ อี เอ กับกับ ใครจะได้เค้กก้อนนี้ไป ฮะ นี่แหละ สวยนะ อี เอ สวยนะครับ ร้อย หนึ่งร้อยห้าสิบสตางค์นะ ผ่านไปได้อีกก็หนึ่งร้อยห้าบาทนะ ประมาณนี้ สวย สวยนะครับ อี เอ แล้วเราก็เลื่อน stop loss นะ เลื่อน stop loss มาวางไว้ เก้าสิบสี่บาทห้าสิบสตางค์นะครับ BBL สวยไหมสวยนะครับไม่รู้ว่า ไม่รู้ว่ายังไงแหละแต่สวยก็เพื่อน สวยก็ KBank อ่ะ ดูนะ KBank นะ KBank อยู่ข้างล่างนะ BBL อยู่ข้างบนนะ อืม สวยกว่าสวยกว่านะครับ แนวที่เขาจะไปทดสอบคือ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาทนะสำหรับตัว BBL นะครับ แนวรับ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดนะสำหรับตัว BBL นะ อืม มีโอกาสมีโอกาสมีโอกาสขึ้นไปทดสอบเพราะว่าอะไรไฮเกนมันยังเป็นสีเขียวนะครับถ้าไฮเกนยังเป็นสีเขียวมันก็มีโอกาสขึ้นไปเรื่อยๆนะ สุดท้าย IVL อืม เด้ง เด้งแบบนี้ อืม มีโอกาสเด้งแบบนี้ อันนี้ลงมา อืม เด้งแล้วก็อาจจะโดนตบลงมาแบบนี้ นะเหมือนเดิม นะครับ คือมีโอกาสขึ้นไปทดสอบที่แนว ต้าน สี่สิบสามบาทห้าสิบสตางค์นะ แล้วก็ ระวังเพราะว่าเป็นแนว แนวเนี้ยมีคนติดเยอะเห็นปะช่วงนี้ อืม แบบนี้ ตรงนี้ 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 ตรงนี้ขึ้นเยอะ ติดเยอะนะครับ ระวังแล้วกันแนว สี่สิบสามบาทห้าสิบ นะ สำหรับตัว IVL แต่ถ้าผ่านได้แนวต้านถัดไป นู่นเลย สี่สิบแปดบาทนะครับ สี่สิบแปดบาทนะ โอเคก็ครบถ้วนนะครับหวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนักลงทุนนะครับเอาไปใช้ประกอบการตัดสินใจนะแล้วก็อยากให้ วิแคะหุ้นตัวไหนนะครับอยากให้วิแคะหุ้นตัวไหนเป็นพิเศษนะสามารถคอมเมนต์มาที่ข้อความข้างล่างได้เลยนะครับเดี๋ยวผมมาตอบให้นะวันนี้ก็คงประมาณนี้นะครับ Jack Money Better สวัสดีครับ